รายงาน ประเภทการประมวลผลแบบคลาวด์ จัดทำโดย นางสาวภนิดา รองศักดิ์ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ สอง สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดค่ะ Infrastructure as a Service I A A S Infrastructure as a Service I A A S เป็นธุรกิจที่น่าเสนอโครงสร้างพื้นฐานด้านไอที เช่น การประมวลผล การจัดเก็บ และทรัพยากรเครือข่าย บนพื้นฐานค่าบริการตามการใช้งานจริงผ่านทางอินเทอร์เน็ต หนึ่ง คุณสามารถใช้ I A A S เพื่อขอและกำหนดค่าทรัพยากรที่คุณต้องการในการรับแอปพลิเคชันและระบบไอทีของคุณ คุณมีหน้าที่รับผิดชอบค่าการปรับใช้ บำรุงรักษา และสนับสนุนแอปพลิเคชันของคุณ ผู้ให้บริการ I A A S จะเป็นผู้รับผิดชอบในการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ Infrastructure as a Service ช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่นและทรัพยากรด้านไอทีของคุณได้อย่างคุ้มค่า I A A S ให้ประโยชน์ต่อองค์กรสมัยใหม่ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ด้านความเร็ว สอง ด้านประสิทธิภาพ สาม ด้านความเสถียร สี่ ด้านการสำรองข้อมูลและการกู้ข้อมูล และ ห้า ด้านราคาที่แข่งขันได้ การใช้โครงสร้างพื้นฐานเป็นบริการ หนึ่ง การประมวลผลที่มีประสิทธิภาพสูง สอง เว็บไซต์โฮสติ้ง สาม Big Data Analytics สี่ การพัฒนาแอปบนเว็บ การทำงานของโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่ง ดูข้อมูลบันทึกของระบบและตรวจสอบประสิทธิภาพ สอง นำมาตรการรักษาความปลอดภัยที่สอดคล้องกันไปใช้กับโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของคุณ สาม กำหนดค่านโยบายที่ทำให้งานโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปเป็นไปโดยอัตโนมัติ เช่น การสำรองข้อมูลและการปรับสมดุลโหลด Platform as a Service P A A S Platform as a Service P A A S คือ สภาพแวดล้อมการพัฒนาและการปรับใช้ที่สมบูรณ์ในระบบคลาวด์ พร้อมด้วยทรัพยากรที่ช่วยให้คุณสามารถส่งมอบทุกสิ่ง ตั้งแต่แอปบนคลาวด์ธรรมดาไปจนถึงแอปพลิเคชันระดับองค์กรที่ซับซ้อน ส่วนประกอบของ P A A S P A A S ช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายและความซับซ้อนในการซื้อและจัดการสิทธิ์ในการใช้งานซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานของแอปพลิเคชันและมิดเดิลแวร์พื้นฐานผู้ควบคุมเทรนเนอร์ ตัวอย่างธุรกิจที่เลือกใช้บริการแบบ P A A S Azure Synapse Analytics หรือเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลพร้อมวิซาร์ดที่ง่ายขึ้น Software as a Service S A A S.
Software as a Service S A A S เป็นโมเดลซอฟต์แวร์บนระบบคลาวด์ที่ส่งแอปพลิเคชันถึงผู้ใช้ปลายทางผ่านเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ต ผู้จำหน่าย S A A S จะโฮสต์บริการและแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้า เพื่อให้เข้าถึงตามความต้องการด้วยข้อเสนอของ S A A S ลักษณะทั่วไปอีกประการของโมเดล S A A S คือการกำหนดราคา ซึ่งเป็นการจ่ายเงินเมื่อสมัครการรับบริการ ตัวอย่างและผลิตภัณฑ์ที่ใช้บริการ S A A S หนึ่ง Microsoft สอง Zoom สาม Google และ สี่ Dropbox ข้อดีของ S A A S หนึ่ง ใช้ต้นทุนต่ำเพราะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไปกับการติดตั้งบำรุงรักษา สอง สามารถใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาเพียงแค่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต สาม ข้อมูลไม่สูญหายและสามารถจัดเก็บได้ง่ายขึ้น เพราะถูกรวบรวมอยู่ในศูนย์กลางเดียวกัน สี่ S A A S คิดค่าบริการจ่ายเฉลี่ยเป็นรายเดือน รายปี ถ้าไม่ใช้ก็สามารถยกเลิกเป็นสมาชิกได้ตลอดเวลา สรุปความแตกต่างระหว่าง I A A S P A A S และ S A A S ค่ะ I A A S มีเพื่อให้คุณมีความยืดหยุ่นในการโฮสต์แอปที่สร้างขึ้นเอง รวมถึงการให้ศูนย์ข้อมูลทั่วไปสำหรับการจัดเก็บข้อมูล P A A S มักสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม I A A S เพื่อลดความจำเป็นในการดูแลระบบ ช่วยให้คุณมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแอปแทนการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน S A A S นำเสนอโซลูชันสำเร็จรูปพร้อมใช้งานที่ตอบสนองความต้องการทางธุรกิจโดยเฉพาะ เช่น เว็บไซต์หรืออีเมล แพลตฟอร์ม S A A S ที่ทันสมัยสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม I A A S หรือ P A A S